สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณ ผมน้าเดี่ยวทำหน้าที่บรรยายวันนี้ตรงนี้ครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปแนะนำตัวละครจากหนังทีมซูเปอร์ฮีโร่ชุดใหม่ของค่าย Marvel Studio The Eternal และมีอยู่หนึ่งตัวละครสำคัญที่ยังไม่ได้แนะนำนั่นก็คือตัวละคร Eternal ที่ชื่อดรูอิกที่แสดงโดยแบร์รี่โคอีแกน ทำไมผมถึงบอกว่าตัวละครตัวนี้สำคัญ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราค่อยมาพูดถึงเขากันครับ The Eternal เป็นหนังที่เล่าเรื่องของยอดมนุษย์พลังระดับคอสมิกที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์ แต่มีความแข็งแกร่ง อายุยืนและมีพลังเหนือกว่า ถือกำเนิดโดยเทพเจ้าของจักรวาลเหล่าเซเลสเชียลที่ได้จับลิงมาทดลองทำให้เกิดสามเผ่าพันธุ์หนึ่งคือดีเวียน หน้าตาจะน่าเกลียด เป็นสิ่งทดลองที่ผิดพลาดและมีความคิดชั่วร้าย สองคือ Human มนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่เหล่าเซเลสเชียลซ่อนความลับไว้ในตัวของพวกเขา และสาม Eternal สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการถึงขีดสุด มีพลังพิเศษและอายุยืนยาว เหล่า Eternal ยังมีความเกี่ยวพันกับมหาไททันที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือธานอสวายร้ายอันดับสูงสุดในช่วงเวลาที่ผ่านมาของ The Avenger เกี่ยวพันกันยังไงต้องย้อนกลับไปช่วงหลังจากมี Eternal กำเนิดเกิดขึ้นบนโลก สองพี่น้องชนชั้นปกครอง โครนอสและอูรานอสรบกันเพราะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดการปกครองของแต่ละฝ่าย อูรานอสแพ้และไปอยู่ที่ดาวยูเรนัสเพื่อรอวันกลับมาแก้แค้นโครนอส วันกลับมาแก้แค้นมี Eternal ส่วนหนึ่งไม่ตามมาด้วย กลุ่มนั้นจึงกลายเป็นบรรพบุรุษของ Eternal ของดาวยูเรนัส ระหว่างอูรานอสเดินทางมาแก้แค้นโครนอสแต่ดันถูกพวกชาวครีโจมตีเพราะรู้ว่าอูรานอสได้ไปขโมยยานของพวกเขามา อูรานอสและผู้ติดตามหนีไปตั้งรกรากที่ดวงจันทร์ของดาวเสาร์และตั้งชื่อดาวดวงนั้นว่าไททัน ซึ่งต่อมาที่นี่ก็คือบ้านเกิดของธานอส ธานอสมาเกิดที่ไททันได้เพราะว่าขณะเดียวกันนั้นที่โลก ผลจากการทดลองวิทยาศาสตร์กำลังแปรสภาพโคนอสไปเป็นส่วนหนึ่งของห้วงจักรวาลและเวลา เขาได้สั่งเสียลูกชายทั้งสองคนซูรัสและอารัสว่าไม่ให้สู้รบกัน ลูกชายทั้งสองหาผู้นำคนใหม่โดยการคัดเลือกจากเหล่า Eternal ทั้งหมดบนโลก ซูรัสได้ปกครองโลก ส่วนอารัสเดินทางท่องอวกาศและไปพบกับดาวไททันที่กำลังเกิดสงครามภายในจนใกล้สูญพันธุ์ อารัสได้พบกับซุยซาน หญิงที่รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวของดาวไททัน และอารัสใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์โคลนนิ่ง Eternal ให้กำเนิดขึ้นมาใหม่ และเป็นผู้นำเหล่า Eternal บนดาวไททันนับจากนั้น ต่อมาอารัสกับซุยซานก็มีลูกชายด้วยกันสองคน คืออีรอสและธานอส ซึ่งธานอสนั้นมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างจาก Eternal คนอื่นๆ เพราะภายในตัวของธานอสนั้นเกิดอาการที่เรียกว่า Deviant Syndrome เลยทำให้กลายพันธุ์ ผิวสีม่วงตัวใหญ่และมีลักษณะคล้ายพวกดีเวียน นั่นคือที่มาของดาวไททัน ความสัมพันธ์ทางสายเลือดของ Eternal กับธานอสผู้มีปมมาตั้งแต่เกิด แวะไปที่จุดกำเนิดของธานอสกันมาแล้ว ตอนนี้ขอวกกลับมาที่เรื่องของเหล่า Eternal ที่หลายคนสงสัยกันเหลือเกินว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังระดับเทพขนาดนี้กันทุกคน เรื่องราวมันจะสนุกหรือ แล้วตัวร้ายของเรื่องจะต้องเก่งกาจขนาดไหน แล้วพวกอเวนเจอร์ล่ะ ถ้าระดับพลังเทียบกันไม่ติดแล้วจะมารวมจักรวาลกันได้ยังไง ผมขอเริ่มต้นที่เรื่องของระดับพลังก่อนนะครับ พลังส่วนใหญ่ของ Eternal จาก Official Handbook of the Marvel Universe บอกว่า Eternal ทุกคนมีพลังคอสมิกเสริมอยู่ ทำให้พวกเขามีอายุยืนยาวได้หลายพันปี และสามารถทนเจ็บป่วยจากโรคต่างๆ และไม่แก่ตัวลง นั่นคือเหตุผลเดียวกันที่กัปตันมาเวลยังดูสาว ทั้งที่เป็นฮีโร่มาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เพราะมีพลังคอสมิกอยู่ในตัว เหล่า Eternal หากถูกทำร้ายหรือเสียชิ้นส่วนของร่างกายไปเล็กน้อย ก็จะสามารถรักษาตัวเองได้ พวกเขามีพลังทางจิตที่สามารถควบคุมพลังเหนือร่างกาย ทางเดียวที่จะฆ่าหรือทำร้ายพวกเขาได้ก็คือการทำให้พลังจิตนั้นอ่อนแอลง นี่เป็นเหตุถึงที่มาที่พวกเขาถูกเรียกว่ากลุ่มฮีโร่กึ่งอมตะ เพราะถึงแม้ไม่มีวันแก่เฒ่าแต่ก็สามารถถูกฆ่าให้ตายได้ ด้านพลังพื้นฐานของ Eternal นั้นแข็งแรง ยกน้ำหนักได้ สิบห้า ตันโดยไม่ต้องใช้พลังจิตเสริม ยิงพลังต่างๆออกจากร่างกายได้ บินและยกสิ่งของอื่นๆให้ลอยได้ อ่านความคิดควบคุมคนอื่นได้ เปลี่ยนแปลงสิ่งของต่างๆได้ด้วยพลังจิต คุณคุณไหมครับว่าพลังต่างๆของ Eternal ที่กล่าวมา เราเคยเห็นจากกัปตันมาเวลมาแล้วทั้งสิ้น แต่สิ่งที่พิเศษของเหล่า Eternal ที่เจ๋งกว่าฮีโร่คนอื่นๆก็คือ เมื่อมี Eternal สามคนขึ้นไป จะสามารถรวมพลังของพวกเขาให้กลายเป็น Uni-Mind ที่มีพลังของ Eternal เหล่านั้นรวมกันทั้งหมด เหมือนกับการรวมร่างของนักรบแส้นในดราก้อนบอลที่รวมร่างเป็นหนึ่งเดียว แต่มีพลังเพิ่มขึ้นหลายเท่า และมีความสามารถของทุกคนที่รวมร่างอยู่ภายในร่างเดียว อันนี้ก็คุ้นๆว่าจะเคยเห็นความสามารถแบบนี้จาก Fantastic Four มาแล้วเหมือนกันนะครับ พลัง Uni-Mind ของ Eternal นั้นน่าจะมีมากกว่าการรวมร่างของ Fantastic Four อยู่แล้ว เพราะเป็นการรวมตัวของคนพลังเทพ แต่พลังด้านอื่นๆแบบเดี่ยวๆ ผมว่าไม่เกินกัปตันมาเวล อันนี้ผมจะอธิบายในช่วงถัดไปนะครับ ไม่รู้ว่าผมพยายาม drop พลังของพวก Eternal หรือเปล่า แต่นี่ผมว่ามันน่าจะสมเหตุสมผลที่สุด เพราะมาเวลคงจะรู้ดีว่าถ้าเอาแต่ฮีโร่พลังสูงๆมารวมตัวกัน คนดูจะไม่รู้สึกอิน ที่สำคัญไม่รู้สึกลุ้น เหมือนตอนที่เราได้เห็นซูเปอร์แมนลงมาตบสเตปเพนวูฟนั่นแหละครับ วันเดอร์ แฟลช แบท อควา กับไซบอร์กลุมกันแทบลากเลือด พี่ซุปมาทีเดียวถึงกับไม่ต้องลุ้น มาเวลคงจะเห็นจุดอ่อนตรงนี้ และแน่นอนถ้าจะทำอะไรมันต้องลุ้นถึงจะตื่นเต้น และจะลุ้นหรือตื่นเต้นพร้อมกับมาร่วมจักรวาลเดียวกันกับจักรวาล เอ็ม ซี ยู ได้ พวกเขาก็ต้องไม่ได้เก่งเกินกว่าที่ The Avenger จะต่อกรไม่ได้ แค่พวกเขาเป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังระดับเทพขึ้นไปทุกคนเท่านั้นเอง ต่างจาก The Avenger ที่มีความหลากหลายด้านพลัง บางคนระดับคอสมิก บางคนระดับเทพ ระดับอัจฉริยะ และเหนือมนุษย์ด้านร่างกายและจิตใจ อย่างที่บอกพวกเขามีพลังแค่ระดับที่มนุษย์เรียกว่าระดับเทพของโลก ซึ่งจริงๆแล้ว Eternal เป็นแค่สัตว์ทดลองของพวก Celestial แต่ตัวเทพจริงๆที่ระดับกาแล็กซี่ยอมรับอยู่แล้วนั่นก็คือเหล่าแอสการ์เดียน โอดินบิดาแห่งทอ อดีตผู้ครอบครองแอสการ์ดผู้เคยเอาชนะธานอสที่แข็งแกร่งกว่าเหล่า Eternal เสียอีก Eternal ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างกิลกาเมชยังมีพลังแค่เกือบเท่าธานอสเท่านั้น มาถึงตรงนี้ผมคิดว่าระดับพลังของ Eternal แต่ละคนก็คงกินพี่ทอของเราไม่ลงหรอกครับ อีกคนที่คุณอาจจะงงว่าเขาน่าจะสู้กับ Eternal แบบตัวต่อตัวได้ก็คือแดร็กเพราะความสามารถของแดร็กนั้นแดร็กก็มีโอกาสที่จะชนะธานอสได้ แถมยังเคยควักหัวใจธานอสมาครั้งหนึ่งแล้วด้วย แดร็กนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยมีเป้าหมายในชีวิตอย่างเดียวคือกำจัดไททันชั่วร้ายอย่างธานอส Eternal ผู้กลายพันธุ์จากอาการ Deviant Syndrome จนมีพลังเหมือนกับ Eternal และ Deviant รวมกัน ทอ แดร็ก สองตัวละครจาก เอ็ม ซี ยู ที่มีโอกาสเอาชนะ Eternal บางคนแบบตัวต่อตัวได้ แต่มีคนหนึ่งที่ผมคิดว่าเอาชนะ Eternal ทุกคนแบบตัวต่อตัวได้ก็คือกัปตันมาเวล ถ้าเทียบกับคำพูดที่ว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดของ Eternal อย่างกิลกาเมชนั้นมีพลังแค่เกือบเท่าธานอส ฉะนั้นจากที่เราได้เห็นมาแล้วใน Endgame ว่าธานอสที่ไม่มีอัญมณีช่วยนั้นมีพลังสู้กัปตันมาเวลไม่ได้เลย เหตุผลนี้น่าจะมาจากเหล่า Eternal รวมถึงธานอสนั้นมีพลัง cosmic มาจากการทดลองและพัฒนาตัวเองขึ้นมาเท่านั้น แต่แครอลเดนเวอร์หรือกัปตันมาเวลนั้นได้รับพลัง cosmic มาจากระดับจักรวาลโดยตรง ในหนังกัปตันมาเวลเราได้เห็นแล้วว่าพลังของเธอเกิดจากอุบัติเหตุการระเบิดของเครื่องยนต์ที่ดัดแปลงมาจากพลังของเทสแร็กจนทำให้พลังงานของ Space Stone ซึมซับเข้าสู่ร่างกายของเธอ บวกกับการถ่ายเลือดของชาวครีเข้าสู่ร่างกายทำให้เธอมีพลังมหาศาล และอย่าลืมนะครับว่าชาวครีเคยไล่ต้อนชาว Eternal กลุ่มหนึ่งจนหนีไปตั้งรกรากที่ดาวไททันกันมาแล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกัปตันมาเวลที่ได้รับพลัง cosmic ระดับจักรวาลบวกกับเลือดของชาวครีจึงเหนือกว่า Eternal ที่ได้รับพลังงานมาจากแค่การทดลองของเหล่า Celestial แถมให้อีกหนึ่งครับฮีโร่หญิงที่เรารู้จักกันดีและกำลังจะเข้ามาอยู่ใน เอ็ม ซี ยู ที่มีพลังเหนือกว่า Eternal นั้นก็คือจีนเกรย์ ด้วยเหตุผลสั้นๆ โอดินพ่อของทอที่เหนือกว่าธานอสที่เก่งกว่า Eternal นั้นมีพลังโอดินฟอร์สแค่ระดับเทพเจ้าของเก้าดวงดาว แต่ Phoenix Force ที่อยู่ในตัวจีนเกรย์นั้นเป็นพลังระดับจักรวาลกันเลยทีเดียว นั่นคือประมาณการระดับพลังของเหล่า Eternal ที่หลายคนแอบกังวลว่ามันจะเวอร์เกินไปจนทำให้หนังไม่สนุกหรือเปล่า ผมว่ามาเวลมีเหตุผลที่จะทำหนังให้สนุกแน่นอนครับ โดยการเริ่มเล่าเส้นเรื่องในระดับพลังธรรมดาก่อน และจากนี้จะเป็นการคาดเดาล้วนๆ จากข้อมูลประวัติเหล่า Eternal ที่หามาได้ แล้วเอามาบวกเข้ากับแนวคิดของจักรวาล เอ็ม ซี ยู ที่ชอบดัดแปลงเนื้อเรื่องในฉบับหนัง จำได้ว่าตาม comic มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหล่า Eternal ถูกลบความทรงจำและคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ธรรมดา นี่น่าจะเป็นเหตุผลที่เควินไฟกี้กับ Marvel Studio จะเอามาอธิบายต่อคำถามที่ว่า ตอนธานอสบุกโลกนั้นพวกเขาหายไปไหน ทำไมไม่มาช่วย ส่วนเหตุผลที่พวกเขาจะกลับมาก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเดนวิทแมนหรือแบล็กไนท์นักดาบข้ามกาลเวลาที่ครั้งหนึ่งเคยพบกับเซอร์ซี่และมีความสัมพันธ์ในห้วงเวลาหนึ่งของอดีต ช่วงเวลาของ Avenger Black Knight อาจจะกำลังตามหาเซอร์ซี่และมาเจอหลังเหตุการณ์ Endgame และถ้าหาก Black Knight ตามเซอร์ซี่เจอทั้งสองก็น่าจะออกตามหา Eternal ที่เหลือกลับมาได้ทั้งความทรงจำและพลัง ส่วนการกลับมาจากความทรงจำที่ถูกลบไปของ Eternal ที่แท้จริงตาม comic ก็คืออิคาริสหนึ่งใน Eternal เกิดระลึกได้เองว่าตัวเองคือ Eternal จึงออกตามหาพรรคพวก ถ้า เอ็ม ซี ยู ใช้เส้นเรื่องตาม comic ก็นึกไม่ออกว่าพวกเขาจะไปเกี่ยวข้องกับ Black Knight ที่เป็นมนุษย์ธรรมดาได้ยังไงหรือจะเป็นเซอร์ซี่ที่ความทรงจำกลับมาแล้วตามหาคนรักอย่างเดนวิทแมนหรือไม่ทั้งสองก็ตามหากันจนเจออันนี้ก็สุดแล้วแต่จะคาดเดานะครับ มีคำถามหนึ่งที่หลายคนสงสัยทีมฮีโร่เทพขนาดนี้ตัวร้ายจะขนาดไหนเนื่องด้วยทีมของ The Eternal นั้นมีพลังขั้นต่ำก็ระดับเทพอยู่แล้วตัวร้ายก็ต้องมีพลังระดับเดียวกันกับเหล่า Eternal ขึ้นไปถ้าจะเอาตัวร้ายแบบตรงๆและเป็นคู่ปรับกับ Eternal มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็เหล่า Deviant ที่เกิดมาพร้อมมนุษย์และ Eternal นั่นแหละครับ เหล่า Deviant เกิดจากการทดลองของเหล่า Celestial แต่เป็นการทดลองที่ผิดพลาดจนกลายเป็นตัวประหลาดและมีแนวคิดชั่วร้ายเสียส่วนใหญ่จนได้ปะทะกับเหล่า Eternal ที่คอยปกป้องมนุษย์อยู่อย่างลับๆตลอดมา Deviant คือตัวร้ายที่สมน้ำสมเนื้อและสมเหตุสมผลของ Eternal แน่นอนแต่เนื่องด้วยมันเป็นภาคการแนะนำตัวของเหล่า Eternal จึงยังไม่น่าจะเอาพวกเขาสู้กับศึกภายนอกก่อนเพราะทุกเผ่าพันธุ์และทุกทีมย่อมมีศึกภายในด้วยเสมอแถมจนถึงตอนนี้มาเวลยังไม่ได้ประกาศหรือพูดถึงตัวร้ายของเรื่องนี้ให้เห็นเลยนั่นย่อมทำให้น่าสงสัยว่าภัยครั้งแรกของพวกเขาน่าจะมาจากพวกเดียวกันและกิกาเมตคือหนึ่งในความน่าสงสัยที่จะเป็นตัวร้ายของภาคแรกเพราะครั้งหนึ่งด้วยนิสัยสุดโต่งมุทะลุของเขาเขาได้คิดก่อการปฏิวัติและกบฏแต่ไม่สำเร็จและถูกขับไล่ออกจากกลุ่ม กิลกาเมตเป็น Eternal ที่มีพละกำลังมากที่สุดของกลุ่มจึงอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเขาคิดเป็นตัวร้ายเหล่า Eternal ที่เหลือก็น่าจะรวมพลังกันขับไล่เขา ดีเวียนกิลกาเมตสองรายนี้ยังไม่น่าสงสัยว่าจะเป็นตัวร้ายรายแรกของ Eternal เท่ากับคนที่ผมเคยเกริ่นชื่อเขาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปดรูอิกหนึ่งในสมาชิกของทีม Eternal ที่แสดงโดยแบร์รี่โคอีแกนนักแสดงหนุ่มจากดันเคิร์กดรูอิดมีพลังเหมือนกับ Eternal คนอื่นๆที่ต่างจากคนอื่นก็คือเก่งเรื่องการสร้างภาพมายาเป็นพิเศษเขาสามารถควบคุมจิตใจของผู้คนโดยเฉพาะความกลัว ว่ากันว่าดรูอิกมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับอิคาริสและซ่อนความอิจฉาที่มีต่ออิคาริสที่เหนือกว่าเขาทุกอย่างมาตั้งแต่เด็กดรูอิกเป็นนักวางแผนที่หิวกระหายพลังมาตั้งแต่เด็กลึกๆเขาเกลียดมนุษย์และมีแผนการต้องการจะใช้พลังของ Eternal ในการควบคุมมนุษยชาติเพื่อเข้าปกครองเหล่ามนุษย์ที่เขาเห็นว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำโดยตรงแต่มันคงไม่ง่ายเพราะหน้าที่ของเหล่า Eternal คือการปกป้องมนุษย์ ถ้าดรูอิกคิดทำร้ายมนุษย์อิคาริสและ Eternal ที่เหลือย่อมไม่ยอมง่ายๆแน่นอน และนี่คือสาเหตุความเป็นไปได้ที่ดรูอิกน่าจะเป็นตัวร้ายหลักของ The Eternal แต่แค่เป็นความน่าจะเป็นไปได้นะครับ เพราะถ้าเอาตามนิสัยของ เอ็ม ซี ยู คงไม่ทำอะไรให้ใครคาดเดาได้ง่ายๆหรอกครับ และนับจากตอนนี้ขณะทำคลิปพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า จนกว่าหนังจะเข้าฉายพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เรื่องราวของ The Eternal ต้องมีอะไรออกมาให้เราแปลกใจได้อีกเยอะแน่นอน นั่นคือเรื่องราวของ The Eternal ทั้งหมด เนื้อเรื่องที่อาจจะเกิด ระดับพลังของพวกเขา และตัวร้ายของเรื่อง ทั้งหมดมาจากการคาดเดาที่ผสมกับข้อมูลที่ได้มา ซึ่งบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับ จุดประสงค์หลักในการทำคลิปนี้ก็เพื่อให้คุณ ผม เรา มีพื้นที่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน และมีความสุขในโลกของหนังที่เรารัก หากมีอะไรผิดพลาดหรือไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อยากบอกว่าผมรักพวกคุณ คนดูทุกคนที่กรุณาติดตามดูช่องของผม ขอบคุณทุกคำติและคำชมที่ทำให้ช่องของผมพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้ สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ